ากาศวันนี้อุ่นมากๆเลยค่ะ นะบรรยากาศดีมากแล้วก็อุ่นมากด้วยค่ะ นะช่วงนี้ สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับ AlekChannel พากินพาเที่ยวนะคะวันนี้รู้สึก happy ending มากๆนะคะ ตั้งแต่เกาหลีติดโคโรนามาเนี่ยเราไม่ค่อยเจอคนมาเที่ยวนะคะวันนี้คนเยอะมากแล้วก็อากาศวันนี้อุ่นมากๆเลยค่ะ นะบรรยากาศดีมากแล้วก็อุ่นมากด้วยค่ะ นะช่วงนี้เป็นช่วงอากาศเป็นช่วงสปริงนะคะบางเมืองก็อาจจะเย็นอยู่ แต่เขตที่เล็กอยู่เนี่ยนะคะก็คือมันใกล้ๆกรุงโซลนะแล้วก็อากาศมันอุ่นมาก สวนสาธารณะต่างๆตอนนี้เปิดปกติแล้วค่ะนะคะดอกไม้ก็เริ่มออกคนก็เริ่มเยอะ พูดง่ายๆคือว่าความสุขมากๆมีความสุขจริงๆค่ะ ไม่ได้ยินเสียงนี้ไม่ได้ยินเสียงเด็กๆหรือว่าคนพลุกพล่านเนี่ยนะคะเป็นปีเลยค่ะ ก็จะเห็นนะคะเป็นสระน้ำนะคะมีเครื่องบำบัดน้ำเสียนะคะอยู่ข้างหน้าด้วยสีขาวๆที่มันหมุนวิววิวสะพานใกล้ๆสะพานฝั่งโน้นค่ะ เด็กๆก็นะเห็นเป็ดน้ำเนาะ สวยใช่นกบินแบบ happy แบบ นะไม่ได้ยินเสียงนี้นานมากเลยนะเราทำวิดีโอมาตั้งนานนะโอ้โหแบบวันนี้มี ถือว่าเป็นวันที่มีความสุขมากเลยนะคะมาเที่ยวสวนสาธารณะแล้วเจอผู้คน นะเสียงเด็กๆเสียงผู้ใหญ่ นะแล้วก็ตอนนี้เกาหลีเริ่มฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนก็เลยอุ่นใจมากขึ้นนะตอนนี้เริ่มรีแลกซ์แล้วค่ะสำหรับเกาหลีนะแต่ประเทศอื่นเนี้ยเรายังไม่รู้นะ ค่ะดอกไม้ก็ออกมาแล้วนะคะสวยงามมากๆ โอ้ นี่แหละช่วงสปริง ในสวนสาธารณะนะคะ สวยจริงๆค่ะไม่ได้สวยเล่นๆนะ ชอบด้วย โอ้โหสวย แล้วก็ได้ฟิลมากนะ สวยจริงๆ อันนี้ดอกไม้สีเหลืองก็บานเต็มต้นแล้วนะคะไม่ใช่บานนี่ออกมาเต็มต้นแล้วเนี่ย สวยมากนะ ตอนนี้คนก็ออกมาชื่นชมดอกไม้กันเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศนะคะทุกที่เต็มไปด้วยผู้คนค่ะ อากาศก็อุ่น นะ สภาพแวดล้อมนะคะ ก็ดีเนื่องกับโคโรนาก็ เริ่มวางใจได้แล้วนะคะ ที่นี่มันเคยเป็นวังเก่านะคะมันก็เลยดูแบบฮารุฮาราหน่อยนะคะ เนี่ยมีศาลาเก่านะคะเคยเป็นวังเก่า นี่ก็ดอกไม้นะคะคนก็เยอะเดินไปเดินมาสวยมากๆนะคะ บรรยากาศดีด้วย บอกได้เลยนะคะว่าเราไม่ได้เห็นบรรยากาศนี้นานมากเลยโอ้โหทุกวันนี้มีความสุขค่ะ บรรยากาศ family แล้วก็คนเยอะขึ้นมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะเห็นบรรยากาศรอบๆเนาะหวังว่าทุกท่านคงจะเพลิดเพลินแล้วก็ชอบคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ